สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่จ๋าจะพามาเบิงร้านที่เขาขายผักเหมือนผักไทยนะคะ เป็นร้านแขกหรือร้านตุรกีนะคะ ผักอย่างแรกที่แม่จ๋าจะพาเบิงก็คือเป็นผักชีลาวนะคะ ซึ่งผักชีลาวก็แบบว่างามแล้วก็ใหญ่มากนะคะ กำหนึ่งบอกเลยว่าอิ่มจุใจเลยนะคะ แล้วก็สดใหม่ แล้วก็สวยมากๆนะคะ ผักชีลาวกำหนึ่งนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะก็อยู่ประมาณกำละ 58 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะ ถ้าค่าเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ 36 บาทกว่านะคะ ยูโรนะคะ ถ้าเอาไปคูณกับเงินไทยก็จะตกอยู่นั่นแหละ 58 บาทประมาณนี้นะคะ สำหรับผักชีลาว 1 กำค่ะ และต้นหอมมัดใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ อยู่ข้างๆ ก็คือกำละ 50 บาทนะคะ เงินไทย 50 บาทค่ะ ถัดกันมากับจะเป็นสะระแหน่นะคะ ซึ่งสะระแหน่อันนี้ก็คือจะงามมากนะคะ แต่ว่าสะระแหน่เขาก็จะไม่คล้ายของไทยนะคะ เขาจะเหมือนแบบว่า ถ้าเปรียบผักกระเฉดกระถินก็คือผักกระเฉดใหญ่ ผักกระเฉดน้อยบ้านเฮานั่นแหละ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะ แต่ก็สามารถทดแทนนะคะ สะระแหน่แท้ๆจากบ้านเราได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสอะไรนะคะ ก็สามารถหาซื้อสะระแหน่แบบนี้มากินได้นะคะ ก็สามารถทดแทนสะระแหน่แบบบ้านเฮาได้คือกันนะคะ สำหรับสะระแหน่มัดหนึ่งนะคะ มัดใหญ่ๆ คนใหญ่ๆ ประมาณนี้เนาะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยของเราก็ประมาณกำละ 58 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮาซื้อไปกินเนาะ เฮาสามารถลิใบหรือว่าเด็ดยอดออก แล้วก็สามารถเอากิ่งของสะระแหน่นี้ไปปักชำหรือชำในน้ำให้เขาเกิดรากแล้วเอาไปปลูกก็ได้นะคะ ซึ่งสะระแหน่คือแบบเขาทนหนาวมากนะคะ ถ้าได้เกิดแล้วคือแบบลามไปทั่ว แล้วก็เป็นอย่างที่กำจัดยากมากนะคะ แม่จ๋าบอกเลย เพราะว่าตอนนี้แม่จ๋ามีสะระแหน่อยู่เต็มสวนเลยค่ะ เยอะมาก แต่ก่อนคือแบบแม่จ๋าบ่ฮู้เนาะว่าสะระแหน่เขาจะเกิดง่ายเนาะ ติดง่ายนะคะ แม่จ๋าก็แบบหาไปปลูกซะเยอะเลยเนาะ พอหลังจากปีหนึ่งผ่านไปนะ อากาศอุ่นขึ้น หิมะละลายเนาะ ที่นี่สะระแหน่นะคะ เขาก็เริ่มแตกยอดแตกหยังขึ้นมา คือตอนนี้ลามไปทั่ว แม่จ๋าก็พยายามกำจัดทิ้งนะคะ เพราะว่ากินไม่ทันนะคะ ถัดกันมานี่ก็จะเป็นผักชีนะคะ ผักชีอหย่างล่ะ ผักชีจีนนะคะ แม่จ๋าเอิ้นผักชีจีนเนาะ บางคนก็จะเอิ้นผักชีธรรมดานะคะ ก็ราคาเดียวกันกับสะระแหน่เมื่อกี้นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 50 กว่าบาทเช่นกันนะคะ ซึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ละ 58 บาท อย่างประมาณนี้แหละนะคะ แต่ว่าผักชีตัวนี้คือแบบแม่จ๋าสามารถปลูกเองนะ นั่นแหละ แล้วก็เขาก็ทนหนาวมากนะคะ ถึงหิมะจะมาหรืออะไรก็คือเขาสามารถเจริญเติบโตได้เนาะ เขาบ่ตายนะคะ สามารถเอาไว้ในบ้านผักนอกบ้านได้ แล้วก็สามารถมีกินได้ตลอดปีนะคะ สำหรับผักชีนะคะ หรือถ้าผู้ใดบ่ปลูกก็สามารถมาหาซื้อได้ตามร้านแขกแบบนี้นะคะ กำใหญ่ๆ คนใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคาถูกค่ะ แต่ว่าจะแพงมากๆ ถ้าเราไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตอื่นๆนะคะ เขาบอกว่าผักแบบนี้จะแพงมาก แต่ว่าในร้านแขก ร้านตุรกีคือถูกมากนะคะ แล้วก็ได้เยอะด้วย สำหรับถัดกันมาตรงนี้ก็จะเป็นผักโขมนะคะ หรือผักโขมฝรั่งนะคะ บ้านเราอาจจะเรียกผักปวยเล้งอะไรประมาณนี้เนาะถ้าแม่จ๋าจำบ่ผิดนะคะสำหรับผักตัวนี้นะคะ รสชาติก็จะเหมือนผักขมนะคะ แต่ว่าราคาก็คืออยู่ที่ 72 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยบ้านเราเนาะผักขมมีประโยชน์มากค่ะ แล้วก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูมากเนาะทำขนมปังทำอบชีสหรืออะไรต่างๆ ได้หมดเลย ลวกกินลวกจิ้ม หรือกินสดหรือปั่นน้ำก็ได้นะคะ ซึ่งผักโขมนะคะ สารพัดประโยชน์มากเนาะแม่จ๋าชอบซื้อไปกินนะคะ แล้วถัดกันมาตรงนี้นะคะ แม่จ๋าบ่ฮู้ว่าชื่อว่าผักอีหยังนะคะ แต่แม่จ๋าชอบเรียกว่าผักชีล้อมนะคะสำหรับราคาผักตัวนี้ก็คืออยู่ที่ 47 บาทไทยนะคะ ต่อ 1 กรัมเนาะแม่จ๋าชอบเอามากินกับเมนูลาบนะคะ แต่คนที่นี่ก็จะเอามาใส่ซุป เอามาตกแต่งจานหรือเอามาทำอะไรคือช่วยดับกลิ่นหรืออะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าผักชนิดนี้เขาจะมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ แต่ว่าจะเข้ากันสุดๆกับเมนูลาบแบบบ้านเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือผักชนิดนี้น่าหามาปลูกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ตายเวลาหิมะมานะคะ เพราะว่าเวลาหิมะละลายไปแล้วเขาก็จะเกิดมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นผักที่น่าปลูกมากๆนะคะ และต่างๆในร้านนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้มีอะไรต่างๆ มากมายเลยเนาะของเขาก็จะเข้าทุกอาทิตย์นะคะ แล้วร้านนี้เขาก็มีเนื้อมีหมูมีไก่มีปลามีทุกสิ่งอย่างมีซอสมีข้าวสารมีอะไรทุกสิ่งอย่างเลยเนาะซึ่งก็จะมีครบวงจรเหมือนร้านอื่นๆทั่วไปนะคะ เพียงแต่ร้านนี้เขาจะเป็นร้านแขกหรือร้านตุรกีนะคะ ถัดกันมาตรงนี้ก็จะเป็นแผนกแตงกวานะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งแตงกวาชนิดต่างๆนะคะสำหรับแตงกวาอันนี้ก็คือลูกละ 1.59 ยูโรนะคะตกประมาณลูกละ 58 บาทไทยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็คือโลละ 3.99 ยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 144 บาทต่อ 1 กิโลนะคะ แต่ตรงนี้นะคะก็คือ 1 แพ็ค100 บาทนะคะ นี่100 บาทก็ได้จักหน่วย 6 หน่วยนะคะ มี 6 ลูกนะคะสำหรับแตง อันนี้คือน่าจะเป็นแตงที่มาจากประเทศตุรกีนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าเคยสังเกตหลายเทื่อแล้วถ้าซื้อแตงแบบนี้ไปกินคือเก็บไว้ไม่ได้หลายวันนะคะ คือแตงแบบนี้เขาจะเน่าไวมากนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าเองก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะหยังทำไมเขาถึงเน่าไวนะคะ ส่วนถัดกันมาด้านนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ซึ่งมีพริกต่างๆ มากมายเลย เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาดูราคาพริกนะคะสำหรับพริกตรงนี้นะคะห่อหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ 79 บาทเงินไทยนะคะ ต่อ1ห่อแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นพริกที่แบบคล้ายๆพริกหวานนะคะ ไม่ค่อยมีรสเผ็ดนะคะสำหรับสีแดงนี่ก็เช่นกันนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ เป็นพริกหวานเนาะแต่สีแดงด้านนี้จะตกอยู่ที่ห่อละ 69 บาทนะคะ เป็นเงินไทยเนาะแต่ว่าแดงนี่เขาก็จะมี 2 ราคานะคะ ซึ่งราคาตรงนี้นะคะก็จะแพงขึ้นมาอีกแม่จ๋าก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ดูแล้วก็คือไม่แตกต่างนะคะ แต่ว่าราคาแตกต่างกับแดงเมื่อกี้มากนะคะ แดงอันนี้จะอยู่ที่ห่อละ 105 บาทนะคะ ซึ่งแม่จ๋าไม่รู้นะคะว่าแพงจากตรงไหนนะคะ เพราะว่าจากที่มองแล้วก็สังเกตจากตาเปล่าก็คือทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ถัดกันมาตรงนี้ก็จะเป็นพริกสีเขียวนะคะ ซึ่งพริกสีเขียวอันนี้นะคะ เป็นพริกที่มีรสชาติเผ็ดนะคะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากก็จะเผ็ดพอดีนะคะ ซึ่งเหมาะมากที่จะเอาไปทำเป็นแจ่วเป็นน้ำพริกนะคะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากเนาะแล้วพริกอันนี้นะคะก็จะไม่เผ็ดนะคะ จะคล้ายๆถั่วแม่จ๋าชอบเอาไปกินสดหรือเอาไปนึ่ง หรือเอาไปลวกกินนะคะ เพราะว่าเขาหวานนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของมะเขือยาวสีม่วงกันบ้างนะคะมะเขือยาวสีม่วงอันนี้นะคะ ตกไปห่อละ 87 บาทราคาเงินไทยเนาะก็ได้ประมาณ 4 ลูกนะคะ ซึ่งแม่จ๋าเคยเอามาทำเป็นซุปแล้ว คือเขาไม่ค่อยอร่อยเหมือนมะเขือบ้านเราเนาะแต่สำหรับคนอยู่นี่นะคะเขาเจ้าก็นิยมเอามาผ่าเป็นแบบผ่าครึ่ง แล้วก็ใส่ไส้ใส่ชีสใส่อะไร แล้วก็เอาไปอบกินอร่อยๆนะคะ ถัดกันมาก็จะเป็นแครอทนะคะสำหรับมุมนี้เนาะ แต่ว่าแม่จ๋าคิดว่ามะเขือม่วงนะคะ เอาไปผัดใส่หมูสับก็น่าจะอร่อยนะคะ น่าจะเข้ากันเนาะแล้วก็แบบว่าใส่แบบโหระพาหอมๆโรยโหระพาหอมๆแม่จ๋าคิดว่าแซ่บนะคะ ส่วนมุมนี้แม่จ๋าอยากให้เบิ่งราคาของมะละกอนะคะ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ตกไป 180 บาทต่อกิโลนะคะ แต่มะละกอลูกหนึ่งคือใหญ่มากนะคะ ตกไป2หรือ 3 กิโลต่อ 1 ลูกนะคะ พี่น้องก็ลองคูณกันเล่นๆเบิ่งนะคะ ว่ามะละกอ 1 ลูกจะตกไปราคาลูกละกี่ร้อยบาทนะคะ ก็ลองคิดเบิ่งกันค่ะ ถัดกันมาตรงนี้ก็จะพามาดูราคาของมะนาวเนาะมาเบิ่งว่ามะนาวของที่นี่จะแพงเหมือนราคามะนาวที่เมืองไทยบ้านเราไหมนะคะสำหรับอันนี้คือเขาลดราคาแล้วเนาะคิดเป็นเงินไทยแล้วก็จะตกอยู่ที่ 47 บาทนะคะ ซึ่งนี่นะคะมะนาว 1ห่อแบบนี้นะคะ มีอยู่ 1 2 3 4 5 ลูกนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ 47 บาทนะคะ ต่อมานะคะมาส่องดูราคาของมะม่วงกันบ้างนะคะมะม่วงอันนี้แม่จ๋าบอกเลยว่าถ้ากินเปรี้ยวนะคะ จะอร่อยมากเนาะแต่ถ้ากินสุกก็เสี่ยงดวงเอานะคะ บางครั้งก็อร่อยบางครั้งก็ไม่อร่อยนะคะ ส่วนมะม่วงตกอยู่ที่ลูกละ 54 บาทนะคะ 54 บาทค่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับราคาสินค้าอะไรต่างๆ ที่แม่จ๋าพาส่องเนาะอะไรที่เหมือนสินค้าของเมืองไทยแม่จ๋าก็จะพาดูนะคะ ในส่วนของกล้วยก็จะมีกล้วยหลายราคากล้วยใหม่กล้วยเก่าก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ประมาณที่ อันนึงเนาะที่เขาขายไว้อันนึงก็ประมาณ 71 บาท 72 บาทอะไรประมาณนี้เนาะแต่บางทีก็จะได้ราคาถูกนะคะ แล้วแต่สภาพกล้วยนะคะ กะประมาณนี้แหละนะคะ ตามคำเรียกร้องของ FC เนาะที่มีคนถามเข้ามาเนาะว่า อยากให้แม่จ๋าพาส่องสินค้าที่มีขายแบบเหมือนเมืองไทยบ้านเรานะคะ ว่าราคาจะเป็นยังไงกันบ้างหรืออะไรแม่จ๋าก็ทำคลิปให้ตามคำเรียกร้องแล้วเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะ ใครนะคะ อยากให้แม่จ๋าทำคลิปอะไรพาส่องอะไรเนาะก็สามารถแนะนำแล้วก็แบ่งปันไอเดียนะคะ ในการทำคลิปให้แม่จ๋าได้เนาะคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ และท้ายคลิปนี้เนาะแม่จ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนากันทุกคนนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจะไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ